มันเริ่มต้นเหมือนกับงานแต่งงานธรรมดาในมาเลเซีย เรียบง่าย ให้เกียรติ และเต็มไปด้วยความหวังอามีนายูซัฟวัย ยี่สิบเจ็ด ปีหญิงสาวเงียบขรึม และเคร่งศาสนาจากซาลามซางงังเงอร์เชื่อว่าเธอได้พบชายที่ใช่ในที่สุด ชื่อของเขาคืออาเมนฮาคิมชายผู้พูดจานุ่มนวลแสดงตัวว่าเป็นคนเคร่งศาสนา และมีธุรกิจเล็กๆ อยู่ที่อิโปเปรัก ทั้งคู่พบกันผ่านแอปจับคู่ทางศาสนาอิสลามในท้องถิ่น ซึ่งออกแบบมาเพื่อช่วยให้ชาวมุสลิมได้พบความสัมพันธ์ที่ ฮาลาล ตลอด สาม เดือนทั้งสองสื่อสารกันเกือบทั้งหมดผ่านทางออนไลน์ และพบกันเฉพาะในที่สาธารณะ โดยมีผู้ดูแลร่วมอยู่ด้วยเสมออาเมนบอกอามีนาว่า เขาต้องการรักษาความสุภาพเรียบร้อยจนกว่าจะถึงวันแต่งงาน ซึ่งสร้างความประทับใจให้อามีนาอย่างลึกซึ้ง อามีนาเป็นที่รู้จักในชุมชนว่าเป็นครูอนุบาลผู้ทุ่มเท และลูกสาวที่เปี่ยม ด้วยความห่วงใยเธออาศัยอยู่กับแม่ชื่อพิวแอนนารานี ซึ่งอธิบายว่าเธอเป็นลูกสาวที่แม่ทุกคนภาวนาให้ได้อดทน ว่านอนสอนง่าย และเคร่งศาสนา สำหรับอามีนาแล้วอาเมนคือคำอธิษฐานที่เป็นจริงเขาพูดจาสุภาพ ไม่เคยแตะต้องตัวเธอเลย และมักจะอ้างอิงคำสอนทางศาสนาอยู่เสมอเขาบอกว่าเขาอยู่คนเดียว เพราะเสียพ่อแม่ไปจากอุบัติเหตุทางรถยนต์เขาไม่ชอบโพสต์รูปในโซเชียลมีเดีย โดยอ้างว่าเขาให้ความสำคัญกับความเป็นส่วนตัว งานแต่งจัดขึ้นที่สู่เล็กๆ ในเซาลามมีแขกมาประมาณ สี่สิบ คนอาเมนใส่ บาจุมลยาสีครีม พร้อมทรงโกกที่กดต่ำอามีนาในชุดตูดงอสีฟ้าอ่อนดูเปล่งประกายอย่างมีความสุข แต่ญาติบางคนสังเกตเห็นบางสิ่งแปลกๆ เขาไม่สบตาใครเลยเสียงของเขาก็ฟังดูแปลกๆ เราคิดว่าเขาอาจจะแค่ตื่นเต้น ลูกพี่ลูกน้องคนหนึ่งของอามีนากล่าว แต่พิธีผ่านไปอย่างราบรื่นทั้งคู่กล่าวคำปฏิญาณมีงานเลี้ยงสั้นๆ ตามมาทุกคนกลับบ้าน ด้วยความคิดว่าอามีนาได้พบกับความสุขในที่สุด แต่ความหวังนั้นถูกทำลายลงในเวลาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รุ่งเช้าอามีนาถูกพบว่าเสียชีวิตในห้องนอนของอพาร์ตเมนต์เล็กๆ ที่ทั้งคู่เช่าไว้ในสุบังจายา เธอถูกรัดคอด้วยผ้าพันคอไม่มีร่องรอยการงัดแงะ ไม่มีสิ่งของสูญหายโทรศัพท์ของเธอวางอยู่ข้างศพกระเป๋าเดินทางยังจัดไม่เสร็จครึ่งหนึ่ง เจ้าบ่าว อาเมนหาคิม หายตัวไป ข่าวแพร่กระจายไปทั่วมาเลเซียอย่างรวดเร็ว เพลงกันตันวันนี้ตายหลังแต่ง และฆาตกรหนีไป กลายเป็นหัวข้อที่กำลังมาแรงความตกใจแปรเปลี่ยนเป็นความโกรธแค้น ผู้ชายคนนี้คือใคร เขาเป็นใครกันแน่ ทำไมถึงหายไปหลังจากฆ่าอามีนา หลายวันต่อมาตำรวจประกาศข่าวที่ช็อกทั้งประเทศ อาเมนฮาคิมไม่ใช่คนที่เขาอ้างว่าเป็น เจ้าหน้าที่คนหนึ่งกล่าวในงานแถลงข่าว จริงๆแล้วเขาไม่ใช่ผู้ชายด้วยซ้ำ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของหนึ่งในคดีฆาตกรรมที่ประหลาด เจ็บปวด และไม่น่าเชื่อที่สุด ในประวัติศาสตร์มาเลเซีย เรื่องราวของการหลอกลวง การทรยศ และความลับถึงตายที่ถูกซ่อนไว้ใต้ผ้าคลุมของการแต่งงาน เช้าวันถัดจากงานแต่งควรจะเต็มไปด้วยความสุขแต่สำหรับแม่ของอามีนาพิวแอนนานี กลับรู้สึกได้ถึงบางอย่างที่ผิดปกติแทบจะทันที เธอจะโทรหาฉันทุกครั้งหลังละหมาดฟัจร์ นารานีกล่าวกับนักข่าวในภายหลังน้ำเสียงสั่นเครือ แต่เช้านั้นไม่มีเสียงใดๆเลย ตอนแรกเธอคิดว่าอามีนาคงแค่เหนื่อยมันเป็นวันที่ยาวนาน งานแต่งเพิ่งจบ และอามีนาก็ย้ายเข้าไปอยู่ในอพาร์ตเมนต์เช่าเล็กๆที่สุบังจายาในเย็นวันนั้นเอง ที่พักแห่งนี้ถูกวางแผนไว้ให้เป็นบ้านชั่วคราวในระหว่างที่ทั้งคู่หาบ้านถาวร ช่วงสายของวันรุ่งขึ้นนารานีพยายามโทรหาอีกครั้งแต่ก็ไม่มีใครรับสายเธอส่งข้อความไปมันถูกอ่าน แต่ไม่มีการตอบกลับซึ่งไม่ใช่นิสัยของอามีนาเลย แม้ในยามที่ยุ่งเธอก็มักจะตอบกลับสั้นๆว่าฉันสบายดีแม็ก นารานีกล่าว ความเงียบครั้งนั้นมันไม่ปกติเลย พอถึงเวลาสี่โมงเย็นความเป็นห่วงก็เริ่มกลายเป็นความตื่นตระหนกนารานีพร้อมกับลุงของอามีนาขับรถไปยังอพาร์ตเมนต์เจ้าของห้องเคยให้กุญแจสำรองไว้เผื่อกรณีฉุกเฉิน เมื่อเปิดประตูเข้าไปทุกอย่างเงียบสงัดห้องนั่งเล่นอย่างสะอาดเรียบร้อยไม่มีร่องรอยการเคลื่อนไหวใดๆรองเท้าแต่งงานของอามีนายังวางอยู่ที่หน้าประตู แต่ความเงียบกลับหนักขึ้นเรื่อยๆเมื่อพวกเขาเดินไปที่ห้องนอน ข้างในพวกเขาพบร่างของอามีนาไร้ชีวิตนอนอยู่บนที่นอนตุดงอของเธอยังพันแน่นอยู่ที่ลำคอผิวของเธอซีดดวงตาเปิดอยู่เล็กน้อย ไม่มีร่องรอยของการต่อสู้ไม่มีเลือดไม่มีเฟอร์นิเจอร์พังเสียหายแต่บางอย่างในห้องนั้นกลับน่าหวาดหวั่นอย่างยิ่ง ใบหน้าของเธอเหมือนกับว่าเธอร้องไห้ลุงของเธอกล่าวมีความเจ็บปวดแต่ก็เต็มไปด้วยความตกใจด้วย ตำรวจถูกเรียกมาทันทีเจ้าหน้าที่จากสถานีตำรวจเขตสุบังจายามาถึงในเวลาไม่ถึงชั่วโมงพวกเขาเข้าควบคุมพื้นที่และเริ่มต้นการสอบสวนเบื้องต้น โทรศัพท์มือถือของอามีนายังอยู่ในห้องกระเป๋าถือ กระเป๋าเงิน และเครื่องประดับไม่ถูกแตะต้องห้องนอนมีเพียงกระเป๋าเดินทางสองใบใบหนึ่งยังเปิดอยู่บางส่วนอีกใบถูกซิปปิดสนิท แต่มีสิ่งหนึ่งที่หายไปอาเมน ฮาคิม เจ้าของห้องยืนยันว่ามีชายคนหนึ่ง ซึ่งมีลักษณะตรงกับคำบรรยายของอาเมนเช็คอินเข้ามาในคืนก่อนพร้อมกระเป๋าดัฟเฟิลสองใบ ภาพจากกล้องวงจรปิดของอพาร์ตเมนต์แสดงให้เห็นทั้งคู่เดินเข้ามาในอาคารเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีหลังจากงานเลี้ยงแต่งงานอามีนาดูเหนื่อย แต่มีความสุขส่วนอาเมนเดินนำหน้าเธอไปเล็กน้อยใบหน้าของเขาถูกปิดไว้ส่วนใหญ่ด้วยแมสและหมวก นั่นคือครั้งสุดท้ายที่มีใครเห็นเขา พอถึงเช้ากล้องวงจรปิดแสดงให้เห็นเพียงร่างหนึ่งเท่านั้นออกจากอาคารตอนเวลา ห้านาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที เป็นคนสูงใส่ฮู้ดตัวยาวลากกระเป๋าเดินทางแต่ใบหน้ามองไม่เห็นและกล้องที่ประตูรั้วก็ไม่จับป้ายทะเบียนรถไว้ได้ ไม่มีร่องรอยของการงัดแงะหรือการปล้นร้อยตำรวจเอกฟาเรตหนึ่งในหัวหน้าชุดสืบสวนกล่าวคนที่ทำแบบนี้คือคนที่เธอไว้วางใจ เมื่อสอบถามเพื่อนบ้านภายหลังไม่มีใครได้ยินเสียงผิดปกติไม่มีเสียงกรีดร้องไม่มีเสียงทะเลาะมีแค่ความเงียบสงบแบบปกติของเช้ามืด แต่เพื่อนบ้านสูงอายุคนหนึ่งกลับจำได้ว่ามีบางอย่างแปลกๆเธอเล่าว่า เธอมาขอยืมไดร์เป่าผมผู้หญิงคนนั้นกล่าวเธอดูมีความสุข แต่ถึงจะดูเหนื่อยเธอก็แนะนำเขาให้ฉันรู้จักเขาไม่พูดอะไรเพียงแค่พยักหน้าเท่านั้น เมื่อการสืบสวนของตำรวจดำเนินลึกขึ้นพวกเขาเริ่มตระหนักว่าบางอย่างไม่สอดคล้องกันเลย อาเมนใช้บัตรประชาชนปลอมในการเช่าอพาร์ตเมนต์เบอร์โทรศัพท์ที่เขาลงทะเบียนไว้เป็นเบอร์เติมเงิน ที่ไม่สามารถติดตามได้ บัญชีโซเชียลมีเดียของเขาเพิ่งสร้างขึ้นได้เพียงสี่เดือนก่อนและโพสต์ทั้งหมดก็เป็นแค่คำคมทางศาสนากับแผนงานแต่งงาน ไม่มีประวัติการทำงานไม่มีภาพถ่ายครอบครัวไม่มีเพื่อนเก่า ใครคืออาเมนฮาคิมแล้วทำไมคืนที่ควรจะเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ของอามีนาถึงได้กลายเป็นความตาย ไทม์ไลน์ก่อนเหตุฆาตกรรมของอามีนานั้นสั้นมากแต่ทุกช่วงเวลาเต็มไปด้วยความเงียบงันที่แฝงด้วยความตึงเครียด ซึ่งไม่มีใครสังเกต จนกระทั่งมันสายเกินไป หลังจากพิธีแต่งงานสิ้นสุดลงเวลาประมาณหกโมงเย็นอามีนากับอาเมนก็มาถึงอพาร์ตเมนต์เช่าในเวลาเกือบสี่ทุ่ม กล้องวงจรปิดจับภาพขณะที่พวกเขามาถึงอามีนายิ้มเล็กน้อย ให้กับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของตึก ในขณะที่อาเมนก้มหน้าและดึงหมวก ให้ต่ำลงขณะเดินผ่าน ภายในห้องไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆ จากการวิเคราะห์ทางนิติวิทยาศาสตร์และผลชันสูตร นักสืบสามารถเรียงลำดับชั่วโมงสุดท้ายของชีวิตอามีนายูซอฟได้อย่างใกล้เคียง คู่นี้น่าจะใช้เวลาร่วมกันไม่เกินสองชั่วโมงก่อนที่ทุกอย่างจะพังลง อามีนาได้เปลี่ยนชุดออกจากชุดเจ้าสาวแล้ว เสื้อผ้าลำลองชุดหนึ่งถูกพับไว้อย่างเรียบร้อยบนเก้าอี้ ประวัติการท่องเว็บบนโทรศัพท์ของเธอแสดงว่ามีการค้นหาหลายรายการราวเที่ยงคืน คำถามเกี่ยวกับมารยาทคืนแต่งงานตามหลักอิสลามและวิดีโอบน ยูทูบ เรื่องวิธีทำให้สามีรู้สึกสบายใจ นักสืบเชื่อว่าอามีนากำลังพยายามปรับตัวเข้าสู่บทบาทของภรรยาแม้จะประมาทแต่ก็เต็มไปด้วยความหวัง แต่ในช่วงเวลาหนึ่งบางอย่างต้องเกิดขึ้นในห้องนั้น หนึ่งในเบาะแสที่อาจมีความหมายมาจากผ้าปูที่นอนที่แม้จะถูกรบกวนเล็กน้อยแต่ไม่มีร่องรอยของการต่อสู้ แต่ที่ปลอกหมอนกลับมีรอยเลือดจางๆไม่ใช่จากการถูกทำร้ายรุนแรงแต่อาจเกิดจากเลือดกำเดาไหลหรือบาดเจ็บเล็กน้อย มีการสันนิษฐานว่าอามีนาอาจค้นพบตัวตนที่แท้จริงของอาเมน ไม่ใช่จากการเผชิญหน้าโดยตรงแต่อาจจะในช่วงเวลาใกล้ชิด ทฤษฎีซึ่งต่อมาได้รับการสนับสนุนโดยการวิเคราะห์ทางนิติวิทยาศาสตร์และจิตวิทยาคืออามีนาตระหนักว่าอาเมนไม่ใช่ผู้ชายโดยกำเนิด นักสืบเริ่มสงสัยว่าอาเมนจริงๆแล้ว อาจเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ปลอมตัวและความลับนี้ได้ถูกเก็บซ่อนไว้ตลอดช่วงมั่นแม้กระทั่งคืนแต่งงาน เราคิดว่ามีช่วงเวลาหนึ่งที่ความจริงถูกเปิดเผยร้อยตำรวจเอกฟาเรตกล่าวแล้วในช่วงเวลานั้นทุกอย่างก็พังลง ความไว้ใจ ความกลัว ความตื่นตระหนก ไม่มีใครแน่ใจว่าอามีนาขู่จะแจ้งความหรือแค่ตกใจจนควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ แต่ตำรวจเชื่อว่าสิ่งนั้นได้จุดชนวนให้เกิดการตอบสนองที่รุนแรงและสิ้นหวัง ในเวลาประมาณตีหนึ่งครึ่ง อามีนาถูกบีบคอด้วยผ้าฮิญาบของเธอเอง ผลชันสูตรพบรอยฟกช้ำ รอบลำคอและไหปลาร้าแต่ไม่มีบาดแผลที่แสดงถึงการต่อสู้ขัดขืน สิ่งนี้บ่งชี้ว่าเธออาจจะถูกจับโดยไม่ทันตั้งตัวหรือถูกความกลัวทำให้ชะงัก มันเกิดขึ้นเร็วมาก นักนิติเวชกล่าวเธอจะหมดสติภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งนาที หลังจากก่อเหตุอาเมนยังคงอยู่ในอพาร์ตเมนต์อีกหลายชั่วโมง เจ้าหน้าที่พบหลักฐานว่ามีคนอาบน้ำ ผ้าขนหนูเปียก และมีร่องรอยของรองพื้น และอายไลเนอร์ของอามีนาอยู่ในอ่างล้างหน้า กระเป๋าเดินทางใบเดียวที่หายไปเป็นของอาเมนภายในมีเสื้อผ้าและของใช้ส่วนตัวของเขา ภาพถ่ายวันแต่งงานทั้งหมดก็ถูกลบออกจากโทรศัพท์ของอามีนา เวลาตีห้าสามสิบเจ็ดนาทีฆาตกรที่พรางตัวไว้เดินออกจากอาคารกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้อีกครั้ง ครั้งนี้เสื้อฮู้ดถูกรูดซิปจนปิดมิดชิด และใบหน้าถูกปกคลุมด้วยหน้ากากและหมวก คนผู้นั้นเดินเร็วมั่นใจไม่มีท่าทีตกใจไม่มีการหันกลับมามอง การฆาตกรรมครั้งนี้ถูกวางแผนมาแล้วอย่างรอบคอบเงียบ สะอาด ไม่มีลายนิ้วมือหลงเหลือ ไม่ต้องใช้มีดหรืออาวุธเพียงแค่ผ้าพันคอและความลับที่ทำลายล้าง เช้าวันถัดมาร่างของอามีนาถูกพบเพียงลำพัง และฆาตกรหายตัวไป แต่ความจริงเบื้องหลังการฆาตกรรมนี้เพิ่งเริ่มถูกเปิดเผย เมื่อทางการเปิดการสอบสวนอย่างเป็นทางการในคดีฆาตกรรมของอามีนายูซาฟ พวกเขามีเพียงแค่ศพ ผู้ต้องสงสัยที่หายไป และชื่อปลอม คดีนี้ถูกจัดว่าเป็นคดีฆาตกรรมต้องสงสัย ในทันที และมีการแต่งตั้งทีมพิเศษ จากกองสืบสวนอาชญากรรมแห่งซังกังเงอมารับผิดชอบ สารวัตรฟารัตซุนเคฟฟลีผู้มีประสบการณ์ในคดีความรุนแรงในครอบครัวระดับประเทศเป็นผู้นำทีม ก้าวแรกของเขาคือการสืบหาอาเมนฮาคิม ชายที่อามีนาเพิ่งแต่งงานด้วย แต่ไม่นานก็พบสัญญาณอันตรายหลายจุด บัตรประชาชนที่อาเมนใช้เช่าอพาร์ตเมนต์เป็นของปลอมหมายเลขไม่ตรงกับทะเบียนราษฎร์ใด ฮ่าฮ่าที่อยู่ที่ระบุในสัญญาเช่าพาเจ้าหน้าที่ไปถึงห้องแถวร้างในเมืองอิโป ถัดมานักสืบพยายามติดตามโทรศัพท์ของอาเมน หวังจะได้ข้อมูลพิกัด แต่หมายเลขนั้นลงทะเบียนภายใต้ชื่อปลอม พร้อมกับซิมแบบเติมเงินที่ซื้อได้ง่ายตามร้านสะดวกซื้อทั่วไป ไม่มีประวัติการโทรเลยใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ทางดิจิทัลจึงกลายเป็นทางตันสนิท บัญชีโซเชียลมีเดียที่เชื่อมโยงกับอาเมนก็น่าสงสัย ทั้งหมดถูกสร้างในช่วง หก เดือนที่ผ่านมา ไม่มีภาพส่วนตัว ไม่มีการแท็กเพื่อน มีเพียงคำคมศาสนา โพสต์เตรียมงานแต่ง และภาพอาหารไม่กี่ภาพ แต่ละบัญชีใช้ชื่อผู้ใช้คล้ายกันแตกต่างกันเพียงเล็กน้อย เขาไม่มีตัวตนทางดิจิทัลก่อนปี สองพันยี่สิบสี่ เลย นักวิเคราะห์อาชญากรรมไซเบอร์กล่าว ซึ่งแทบจะเป็นไปไม่ได้ในยุคนี้เว้นแต่คุณกำลังปิดบังบางสิ่ง ตำรวจจึงหันไปหากลุ่มคนใกล้ชิดของอามีนา เพื่อนๆบรรยายว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่พัฒนาเร็ว แต่เรียบง่ายอามีนาเคยบอกว่าอาเมน เป็นคนขี้อายไม่ชอบเปิดเผยใบหน้าต่อสาธารณะ ไม่มีใครเคยเห็นใบหน้าของอาเมนเลย แม้แต่ในวันแต่งงาน แต่เบาะแสหนึ่งมาจากข้อความเก่า ในโทรศัพท์ของอามีนาไม่กี่วันก่อนวันแต่งงาน เธอส่งข้อความเสียงไปหาหนึ่งในเพื่อนว่า บางครั้งฉันรู้สึกเหมือนไม่รู้จักเขาเลยเขาใจดีแต่ลึกลับเหมือนเขาซ่อนอะไรบางอย่างไว้ตลอดเวลา เจ้าหน้าที่สอบสวนจึงเริ่มตรวจสอบกล้องวงจรปิดจากอาคารใกล้เคียงและกล้องจราจร จากภาพที่ได้พวกเขายืนยันว่าผู้ต้องสงสัยเดินออกจากอพาร์ตเมนต์ในเวลา ห้านาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีพร้อมกับลากกระเป๋าเดินทางสีดำใบหนึ่ง แต่หลังจากนั้นไม่พบอะไรอีกเลย ไม่มีการเรียกรถรับจ้างที่ลงทะเบียนในชื่อเขา ไม่มีตั๋วรถบัสหรือรถไฟ ราวกับว่าเขาหายตัวไปในอากาศ แต่แล้วก็มีความคืบหน้าเล็กน้อยมาจากคนขับแกร็บในพื้นที่ ซึ่งเข้ามาแจ้งข้อมูลด้วยตัวเอง เขาให้ผมไปรับที่ตรอกหลังใกล้ๆถนนเจอรัน เอส เอส สิบเก้า คนขับกล่าว ผมว่ามันแปลกมันเช้ามากเขาใส่เสื้อฮู้ดตัวใหญ่ ไม่พูดอะไรเลยแค่บอกให้ไปส่งที่สถานีรถไฟฟ้า แอล อาร์ ที คานาเจีย ตำรวจตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดของสถานีนั้น และพบภาพเบลอๆของผู้ต้องสงสัยเดินเข้าสู่ชานชาลา แต่ครั้งนี้แม้จะยังคงใส่หน้ากากและหมวกปิดหน้าภาพก็เผยสิ่งใหม่ ผู้ต้องสงสัยเดินกระเพลกเล็กน้อย มันเป็นรายละเอียดเล็กน้อยแต่สำคัญมาก จึงเริ่มมีการค้นหาบุคคลที่มีรูปร่างคล้ายอาเมน และมีลักษณะการเดินที่เข้ากันได้ ขณะเดียวกันทีมพิสูจน์หลักฐานได้พบคราบกาวสำหรับติดเครื่องสำอางบนทิชชู่แผ่นเล็ก ในถังขยะของอพาร์ตเมนต์ กาวชนิดนี้มักใช้กับอวัยวะปลอมหรือหนวดเคราปลอม นี่คือจุดเปลี่ยนของคดี มันคือหลักฐานชิ้นแรกที่ชี้ชัดว่าอาเมนไม่ใช่ผู้ชาย สารวัตรฟาริดกล่าว การสืบสวนนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องสามีที่หลบหนีอีกต่อไปแต่มันคือคดีการปลอมตัวอย่างแนบเนียนและการหลอกลวงที่น่าสะพรึงกลัว ซึ่งลงเอยด้วยการฆาตกรรม การไล่ล่าได้เริ่มต้นขึ้น สิบวันผ่านไปในกระบวนการสืบสวน ตำรวจมาเลเซียได้รับเบาะแสที่เปลี่ยนแปลงทุกอย่างที่พวกเขาคิดว่ารู้ ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าซิตี้ มาริสาอายุ ยี่สิบเก้า ปีเดินเข้าไปในสถานีตำรวจเขตอีโป เธอดูหวาดกลัวและสั่นเทาอย่างเห็นได้ชัด คำพูดของเธอเปลี่ยนทิศทางของคดีไปโดยสิ้นเชิง ฉันรู้จักอาเมนเธอบอกกับเจ้าหน้าที่ แต่นั่นไม่ใช่ชื่อจริงของเขา ชื่อจริงของเธอคือนูรันฮานาบินติอามัดเธอเป็นผู้หญิง ตามคำบอกเล่าของมาริสาเธอกับฮานาเคยเป็นรูมเมทกันสมัยเรียนอนุปริญญาที่ปีนัง ฮานาเงียบขี้อายและชอบแต่งตัวคล้ายผู้ชายใส่เสื้อผ้าหลวมๆอยู่บ่อยครั้ง หลังเรียนจบทั้งสองก็ขาดการติดต่อกัน แต่เมื่อสองปีก่อนมาริสาเห็นโปรไฟล์หนึ่งในโซเชียลมีเดียที่หน้าตาเหมือนฮานาอย่างน่าขนลุก เพียงแต่ตอนนี้ใช้ชื่อว่าอาเมน ฮาคี ฉันคิดว่าเธอแค่คอสเพลย์หรืออะไรทำนองนั้น มาริสาเล่า แต่พอเห็นภาพแต่งงานที่ถูกแชร์ในข่าวฉันรู้ทันทีว่าคือเธอ ตำรวจรีบตรวจสอบข้อมูลของมาริสา เมื่อใช้ชื่อจริงว่าฮานาพวกเขาก็พบประวัติที่ถูกซ่อนไว้ภายใต้ชั้นของการปลอมแปลง นูรันฮานาเคยมีประวัติปัญหาสุขภาพจิตรวมถึงอาการสับสนในตัวตน และภาวะความทุกข์เรื่องอัตลักษณ์ทางเพศอย่างรุนแรง เธอพยายามใช้ชีวิตในฐานะผู้ชายมาหลายปี เธอมักแต่งตัวและวางตัวเหมือนผู้ชายตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว เพื่อนร่วมชั้นเก่าเล่าขึ้น แต่ไม่มีใครคิดว่าเธอจะไปไกลขนาดนี้ ตำรวจไปตรวจสอบที่อยู่ล่าสุดของฮานาในหมู่บ้านกำปงมันโจโย ห้องเช่าเล็กๆแห่งนั้น ว่างเปล่า แต่ภายในห้องเจ้าหน้าที่พบวิกผม สายรัดหน้าอก เสื้อผ้าผู้ชาย และเอกสารปลอมรวมถึงบัตรประชาชนปลอมในชื่ออาเมน ฮาคี ยังมีสมุดบันทึกเล่มหนึ่งอยู่ในนั้น ด้านในเต็มไปด้วยข้อความที่น่าหวาดหวั่น บางทีถ้าฉันกลายเป็นคนอื่นฉันอาจได้รับความรัก พวกเขาเห็นฉันเป็นแค่คนพังๆแต่ฉันจะสมบูรณ์ได้ถ้าฉันแสดงออกให้ถูกต้อง อามีนาเธอเชื่อในตัวฉันฉันจะให้เธอเห็นตัวจริงของฉันไม่ได้เด็ดขาด ข้อความเหล่านี้วาดภาพของบุคคลที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งในใจ และพยายามดิ้นรนเพื่อหลีกหนีความจริงของตัวเองเพื่อสร้างตัวตนใหม่ในทุกวิถีทาง แต่สิ่งที่ทำให้เจ้าหน้าที่สะเทือนใจที่สุดคือบันทึกในหน้าสุดท้าย เธอเริ่มสงสัยแล้ว ฉันว่าตอนนี้เธอรู้ ฉันจะเสียทุกอย่างไม่ได้ ถ้าเธอรู้ความจริง เธอจะทำยังไงแล้วฉันล่ะจะทำยังไง ช่วงเวลาในบันทึกตรงกับวันก่อนที่อามีนาจะถูกฆ่า ด้วยหลักฐานนี้ตำรวจจึงยื่นขอหมายจับนูรัน ฮานา ใบหน้าของเธอถูกเผยแพร่ต่อสาธารณะพร้อมภาพใหม่ ที่อ้างอิงจากประวัตินักเรียนในอดีต เบาะแสเริ่มหลั่งไหลเข้ามาจากทั่วประเทศ สองวันต่อมาเธอถูกพบที่บัตเตอร์เวิร์ธปีนังพักอยู่ในโรงแรมราคาประหยัดภายใต้ชื่อปลอมอีกชื่อหนึ่ง พนักงานโรงแรมรายงานว่าเธอแทบไม่ออกจากห้องเลย และสวมหมวกกับหน้ากากแม้แต่ตอนอยู่ในห้อง เธอถูกจับโดยไม่ขัดขืนแม้แต่น้อย ในภาพถ่ายใบหน้าหลังถูกจับ ผมของเธอสั้น และไม่เรียบร้อยสีหน้าว่างเปล่าไม่มีอารมณ์ เมื่อถูกตำรวจถามว่าทำไมถึงทำแบบนั้น ฮานาเพียงกระซิบเบาๆ ว่า ฉันแค่อยากให้ใครรักฉันบ้าง ความจริงได้ถูกเปิดเผยในที่สุด สิ่งที่เคยเริ่มจากเรื่องรักกลับกลายเป็นเรื่องราวที่น่าขนลุกของการปลอมตัวและความตาย ผู้หญิงที่อามีนาแต่งงานด้วยไม่ใช่ผู้ชาย ไม่ใช่สามี เธอคือคนแปลกหน้าที่เก็บความลับไว้ลึกเกินจะเปิดเผย และเธอเลือกฆาตกรรมแทนการถูกเปิดโปง ในวันที่ สิบสาม หลังการฆาตกรรมนูรันฮานาบินติอามัด หรือที่รู้จักในชื่ออาเมนฮาคีม ถูกจับกุมอย่างเป็นทางการที่โรงแรมเก่าโทรมในบัตเตอร์เวิร์ธปีนัง เวลาตีสองกับสิบเจ็ดนาที เจ้าหน้าที่จากหน่วยอาชญากรรมร้ายแรงของตำรวจมาเลเซียบุกเข้าห้อง สองร้อยหก หลังจากติดตามความเคลื่อนไหวของเธอจากกล้องวงจรปิดและเบาะแสในพื้นที่ เธอไม่ขัดขืน ในความเป็นจริงเธอเปิดประตูก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเคาะเสียอีก การจับกุมเป็นไปอย่างเงียบสงบ ไม่มีการต่อสู้ ไม่มีคำพูดใดๆ เธอดูเหนื่อยล้าเหมือนคนที่แบกความลงมานานเกินไป เจ้าหน้าที่คนหนึ่งกล่าว ที่สถานีตำรวจฮานาถูกสอบปากคำต่อเนื่องนานหลายชั่วโมง แต่เธอตอบเพียงประโยคสั้นๆด้วยเสียงที่เรียบและไร้อารมณ์ แต่สิ่งที่ทำให้เจ้าหน้าที่ช็อกที่สุดคือการที่เธอไม่มีแม้แต่เศษเสี้ยวของความรู้สึกผิด เมื่อถูกถามว่าคุณเป็นคนฆ่าอามีนาใช่ไหม เธอตอบเพียงว่า ใช่เธอรู้ความจริงแล้วฉันไม่มีทางเลือก เมื่อถูกไล่ถามต่อว่า ทำไมไม่แค่เดินจากไปทำไมถึงต้องทำขนาดนั้น เธอกระซิบเสียงเบา เธอคงบอกทุกคนฉันจะสูญเสียทุกอย่างชีวิตฉันคงจบลง จิตแพทย์ถูกเรียกเข้ามาประเมินสภาพจิตใจของฮานา พวกเขาระบุว่าเธอมีภาวะจิตใจมั่นคงแต่ภายในกลับแตกร้าวทางอารมณ์ เธอแสดงให้เห็นถึงลักษณะของคนหลงตัวเอง ความคิดเพ้อฝัน และความกลัวอย่างรุนแรงที่จะถูกทอดทิ้ง แต่เธอรู้ตัวดีว่าเธอกำลังทำอะไร เธอวางแผนล่วงหน้า เอกสารในชั้นศาลจะเปิดเผยรายละเอียดสุดสะพรึง เธอฝึกการใช้เสียงผู้ชายมานานหลายเดือน โดยดูคลิปจาก YouTube เธอสั่งหนวดปลอมทางออนไลน์ และฝึกการติดกาวให้แนบเนียน บัตรประชาชนปลอมถูกสร้างขึ้นจากเทมเพลตที่ซื้อจากดาร์กเว็บ เธอศึกษาขั้นตอนของการแต่งงานแบบอิสลาม และท่องจำหน้าที่ของสามีเพื่อให้แนบเนียนในช่วงอากาศนิกา แผนของเธอคือใช้ชีวิตในชื่ออาเมนจนกว่าจะปลอดภัยพอที่จะหายตัวไปเงียบๆ แต่แผนทั้งหมดพังลง ในคืนแต่งงานอามีนาสังเกตเห็นบางอย่างไม่ชอบมาพากล เจ้าหน้าที่เชื่อว่าอามีนาอาจเห็นสายรัดหน้าอกของฮานาหรือเทปผ่าตัด เธออาจเริ่มถามคำถาม คำถามที่ฮานาไม่มีคำตอบ และแทนที่จะพูดความจริงเธอกลับเลือกฆ่า หลังจากตัวตนที่แท้จริงของฮานาถูกเปิดเผย ความโกรธของสังคมก็ปะทุขึ้น โซเชียลมีเดียเต็มไปด้วยความโกรธ ความไม่เชื่อ และความเศร้า หลายคนถามว่า ทำไมเรื่องแบบนี้ถึงเกิดขึ้นได้ คนคนหนึ่งหลอกครอบครัวเคร่งศาสนา หลอกระบบแต่งงานอิสลาม และแม้แต่เจ้าสาวของตัวเองได้ยังไง จุดพีคของคดีมาถึงเมื่อฮานาถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมภายใต้มาตรา สามร้อยสอง ของประมวลกฎหมายอาญามาเลเซีย ข้อหานี้มีโทษประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิต ในศาลเธอยืนอยู่ไร้อารมณ์ สวมเสื้อสีส้มของผู้ต้องขังผมสั้นชี้ฟูปิดหน้าได้เพียงเล็กน้อย เมื่อผู้พิพากษาอ่านข้อหาฮานาเพียงพยักหน้า ครอบครัวของอามีนานั่งแถวหน้า แม่ของเธอ ปิวนารีนี สะอื้นตลอดการพิจารณาคดี ฉันไว้ใจคนคนนั้นกับชีวิตลูกสาวของฉัน เธอกล่าวหน้าศาล แต่เธอกลับพรากมันไป จุดพีคของเรื่องนี้ไม่ใช่แค่การจับกุม แต่มันคือช่วงเวลาที่ทั้งประเทศมาเลเซีย ได้เห็นใบหน้าของผู้หญิงที่ปลอมตัวตนทั้งชีวิต บิดเบือนศาสนา หลอกความไว้ใจ และลงมือฆ่า ทั้งหมดนี้ในนามของ ความกลัว ความอยากควบคุม และแนวคิดผิดเพี้ยนของคำว่ารัก การไต่สวนกำลังจะเริ่มต้น แต่มันก็สายเกินไปแล้ว ครอบครัวพังทลาย ชีวิตถูกขโมย ทั้งประเทศสั่นสะเทือน ในห้องพิจารณาคดีเงียบสนิทขณะที่คำพิพากษาถูกอ่านออกมา นูรันฮานาบินติอามัด ซึ่งเคยมีชีวิตภายใต้ตัวตนปลอมในชื่ออาเมน ฮาคิม ถูกตัดสินว่ามีความผิดในข้อหาฆาตกรรมอามีนา ยูซัฟ ผู้พิพากษากล่าวในตอนท้ายว่า นี่ไม่ใช่อาชญากรรมที่เกิดจากอารมณ์ชั่ววูบแต่มันคือการหลอกลวงที่วางแผนไว้ล่วงหน้า ตามด้วยการใช้ความรุนแรงโดยเจตนา ศาลไม่เห็นเหตุผลใดๆที่จะให้อภัยการพรากชีวิตของผู้บริสุทธิ์ ฮานาถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต โดยไม่มีสิทธิ์ได้รับการปล่อยตัวก่อนกำหนด อัยการในตอนแรกต้องการเรียกโทษประหารชีวิตภายใต้มาตรา สามร้อยสอง ของประมวลกฎหมายอาญามาเลเซีย แต่หลังจากการประเมินด้านจิตเวชและคำให้การจากผู้เชี่ยวชาญ ศาลเลือกลงโทษจำคุกตลอดชีวิตโดยพิจารณาจาก ความไม่มั่นคงทางจิตใจ ความสับสนในตัวตน และประวัติที่ไม่เคยมีคดีอาชญากรรมมาก่อน แต่สำหรับครอบครัวของอามีนา นี่ไม่ใช่ความยุติธรรมมันคือการเอาตัวรอด ลูกสาวของฉันเป็นคนจิตใจดีบริสุทธิ์ ปิวนารีนี แม่ของอามีนากล่าวหน้าศาล เธอไว้ใจคนง่ายเกินไปเธอเชื่อในความรักมากเกินไป และผู้หญิงคนนี้ใช้สิ่งนั้นทำร้ายเธอ ผลกระทบของคดีนี้ลุกลามเกินกว่าห้องพิจารณา ทั่วทั้งประเทศมาเลเซีย เรื่องนี้ครองหน้าหนังสือพิมพ์หลายสัปดาห์ มันจุดประกายให้เกิดการถกเถียงระดับชาติเกี่ยวกับ การปลอมตัวตน สุขภาพจิต และช่องโหว่ในระบบสมรสทางศาสนา หลายสภาศาสนาอิสลามถูกวิจารณ์อย่างหนัก ที่ไม่ตรวจสอบภูมิหลังอย่างรอบคอบก่อนอนุมัติการแต่งงาน บางรัฐเริ่มนำแนวทางใหม่มาใช้ เช่น การยืนยันตัวตนผ่านระบบไบโอเมตริก และการสัมภาษณ์ตัวต่อตัวกับทั้งสองฝ่ายก่อนอนุญาตให้แต่งงาน ในโลกออนไลน์บทสนทนาเริ่มกลายเป็น พิษ บางคนกล่าวโทษอามีนาที่ไม่เห็นสัญญาณ ในขณะที่อีกหลายคนเห็นใจการต่อสู้ภายในใจของฮานา แม้จะประณามการกระทำของเธออย่างรุนแรง นักจิตวิทยาใช้คดีนี้เป็นตัวอย่างอันน่าเศร้า ของสิ่งที่อาจเกิดขึ้นเมื่อปัญหาทางจิตใจถูกละเลย ดร.ชาญนามจิตแพทย์ที่ศึกษารายละเอียดของฮานา หลังการพิจารณาคดีกล่าวว่า ฮานาชัดเจนว่าเจ็บปวดแต่แทนที่จะขอความช่วยเหลือ เธอกลับสร้างชีวิตจากคำโกหก และเมื่อคำโกหกนั้นถูกคุกคาม เธอก็ตอบสนองด้วยความรุนแรงถึงชีวิต เรื่องของอามีนากลายเป็นบทเรียนอันเจ็บปวดในหมู่ผู้หญิงและครอบครัวทั่วประเทศ เพื่อนๆของเธอไม่ได้จดจำในฐานะเหยื่อ แต่ในฐานะคนที่เต็มไปด้วยชีวิตและศรัทธา เธอเชื่อเสมอว่าความรักคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ลิยานา เพื่อนสนิทของอามีนากล่าว เธอแค่ไม่รู้ว่าเบื้องหลังความรักนั้น มีเพียงหน้ากาก ในคุกฮานาใช้เวลาส่วนใหญ่ในการแยกตัว เจ้าหน้าที่ระบุว่าด้วยความอ่อนไหวของคดี และแรงตีกลับจากสังคม เธอจึงถูกควบคุมตัวแยกจากนักโทษคนอื่น เธอแทบไม่พูดและหากพูดก็เพียงสั้นๆ เจ้าหน้าที่กล่าวว่า เธอปฏิเสธการเยี่ยมทุกครั้งอีเวนต์จากครอบครัวของเธอเอง สิ่งเดียวที่เธอเก็บไว้ใกล้ตัวคือสมุดบันทึกเล่มเล็ก เชื่อว่าเป็นเล่มเดียวกับที่เจ้าหน้าที่พบตอนจับกุม ภายในเต็มไปด้วย ภาพฝันของชีวิตที่ไม่เคยมีอยู่จริง การแต่งงานที่ไม่เคยเป็นจริง ความรักที่จบลงด้วยความตาย ผลกระทบของคดีนี้จะไม่จางหายไปจากมาเลเซียในเร็ววัน มันเปิดเผยให้เห็นถึงความมืดในเรื่องของตัวตน ความไว้ใจและความรัก ว่ามันสามารถถูกบิดเบือน และกลายเป็นอาวุธได้อย่างไร มันทิ้งไว้ซึ่งครอบครัวที่โศกเศร้า ชุมชนที่แตกร้าว และประเทศที่ยังคงตั้งคำถาม เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง